What you want? ฮะ Potatoes.
เวนนั่นมันคงงงไอ้สามตัวนี้มันเป็นอะไร
Cutting through.
โอ้โหยู่ไปที เวลาจะวาร์ปมันต้องแฟดก่อนก็จะวาร์ปไปกลางดงอะ
นี่วางมาแล้วนะ มี
ขวา
ตายตายตาย
มาหัวหน้าออกไปตายก่อนแท้
มามามาไม่
มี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 
ไปอะไรก่อนครับโอ้
โดนสี่สิบผมไม่เข้าใจ
สวยสวยสวย
กูเล็ง
เหยื่อต้องเราต้องการยิง
One enemy remaining.
Once more into battle. I'm not.
ใช่เราต้องดัน
คน
มีเยอะมาก
เอาเอาแต่ละคนเอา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 งงไปหมดแล้ว
นี่ไงเข้าแล้วไหนโคตรฮะอ้าไม่ใจ
ก็ไม่ได้โหลดอะ
One enemy remaining.
ตาย ซ้ายซ้ายซ้ายเหลือซ้ายโดนซ้าย
One
โดนไปสี่สิบเจนมันยิงความ
One enemy remaining.
ก็คือยิงไม่โดนไง
สวยรอบสอง
One enemy remaining.
เจ็ดหลังคิววะ
กูดูหน้าให้ ตาย
One enemy remaining.
ตาย
ตา
รอได้เบา
ดันดันดัน
เออเขายิงยิงเฮ้ย
Player standing. One enemy remaining.
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาย
雪花飘飘，北风萧萧。
One enemy remaining.
เกือบไม่หมายถึงแบบ
มันไม่มาทางนี้ชัวร์เลย อยู่ซ้ายขวาเลย
สวย
Spending this cash around to the back, we can do this shit all again.